โกนหนวดของลูกค้านะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับ ตรวจเช็คแล้วนะครับ ตัวนี้ เป็นที่ชุด ซี พี ยู มันเสียนะครับ ตัวนี้ครับ ไปไม่ได้เลยนะครับ สาเหตุหลักก็เกิดจาก ฝาหลังมันเป็นแบบนี้นะฝาหลังเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็น้ำเข้าตรงจุดนี้นะครับ น้ำเข้าตรงสองรูนี้ครับ มองเห็นคราบน้ำไหมครับ นี่ครับ แล้วก็ไหลลงมาตรงจุดนี้ครับ ซี พี ยู ตรงจุดนี้นะครับ ซี พี ยู มันช็อตนะครับ เปลี่ยนแบตยังไงก็ไม่ได้นะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่ของเขานะครับ นี่ครับ แบตเตอรี่ของเขานะครับ แบตเตอรี่ก็เสียครับ เสียลัดวงจรเลย แล้วก็เสียบไฟเข้าไปนะครับ นะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่ใหม่ที่ผมเตรียมเปลี่ยนนะ วงจรช็อตเกิดจาก แบตเตอรี่มัน สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ที่ชาร์จ สิบสอง โวลต์นะครับ พอวงจรมันช็อตมันก็เป็นไฟ สิบสอง โวลต์วิ่งเข้าไป มันเกินเยอะนะครับ แบต สามจุดเจ็ด นะครับ มันก็เกิน เข้ามาเยอะนะครับ เสีย เสียหมดเลยนะครับ เสียยาวมาหมดเลยถึงนี้นะครับ บอร์ดเสียหมดเลยนะครับ อันนี้ซ่อมไม่ได้ครับลูกค้าครับ